วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับการเฉลย ข้อสอบจริงครับนักเรียนเน้นว่าข้อสอบจริงครับกพ ปีที่แล้วครับ จะบอกว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้เนาะปีนี้แหละครับนักเรียนแต่กำลังจะสิ้นปีเนาะ ข้อสอบกพ63ครับที่ทุกคนได้สอบเป็นกพระบบใหม่เนาะอย่างที่ทุกคนทราบครับ จริงๆทุกคนจะเริ่มเห็นภาพครับเมื่อครูเฉลยครับข้อสอบกพไม่ได้ยากเลย ขอแค่นักเรียนมีพื้นฐานครับนักเรียนทำได้แน่นอนเขาใจดี แต่นักเรียนไปฟังมาผิดๆไงข้อสอบจะต้องออกม.ปลายอะไรอย่างนี้ นั่นคือเขาโกหกครับจะหลอกให้นักเรียนตกใจและไปลงคอร์สครู พูดให้ฟังตรงนี้เลยนะครับข้อสอบกพออกแค่ป.6 ถึงม.ต้นครับ เนื้อหาไม่ยากเลย แล้วคิดแบบไม่ซับซ้อนด้วย เดี๋ยวมาดูครูเฉลยข้อนี้เนาะ เป็น EP 3 แล้วครับใครยังไม่ดูเฉลยกพ EP 1 ถึง EP 2 ไปดูนะครับจะได้มีความรู้ได้เห็นแนวข้อสอบจริงเนาะครูจะเฉลยไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวครูทำ playlist ทุกคนเข้าไปดู playlist ได้ครับก็จะเรียงลำดับข้อไปเรื่อยๆเลย ครูตั้งเป็น EP 1 EP 2 EP 3 ไม่มีอะไรครับเนี่ยเรียงข้อเลยคลิปละข้อครับอยากให้ทุกคนสนุกกับข้อสอบครับ ไปดูการเรียนโจทย์ข้อนี้คือเชือกเส้นสั้นเส้นยาวเนาะ จริงๆเชือกเส้นสั้นเส้นยาวเนี่ยครับครูบอกเลยครับข้อสอบป.6 เล่มสีม่วงก็มี แนวนี้เลยครับ ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับถามเชือกเส้นสั้นกับเชือกเส้นยาวโดยปกติเลย แล้วนักเรียนสังเกตครับข้อสอบกพถามเส้นสั้นนะ ซึ่งง่ายมาก ถ้าจะให้ยากต้องถามเส้นยาวเพราะว่าคิด2ทบ แต่โจทย์กพทำให้ง่ายคิดทบเดียวถามเส้นสั้นเลยนี่คือความใจดีของกพครับเขาจะออกให้ยากก็ได้แต่เขาจงใจออกให้ง่ายครับนักเรียนโอเคนะครับดังนั้นนักเรียนแค่มีพื้นฐานดีตั้งใจไปดีทำได้แน่นอนครับหลายๆคนชอบบ่นว่ากพออกยากแต่จริงๆนักเรียนก็ไม่บ่นกันหรอกครับแต่มีบางคนพยายามบ่นทำปั่นนะครับปั่นให้เราสับสนถูกไหมครับจริงข้อสอบกพออกง่ายครับนักเรียนเห็นภาพชัดเจนเนาะเดี๋ยวมาดูครูตรงนี้ครับข้อนี้จะถามให้ยากต้องถามเส้นยาวครับนักเรียน ถามเส้นสั้นนี่ง่ายเลยครับ ถามเส้นสั้นแก้สมการออกมาตอบเลยแต่ถ้าถามเส้นยาวแก้สมการออกมาต้องเอาไปลบอีกทีนึงทันไหมครับพูดง่ายๆคือถามเส้นสั้นน่ะง่ายสุด ถ้าถามเส้นยาวจะยากกว่ากพเลือกถามเส้นสั้นนั่นคือกพใจดี ชัดเจนไหมครับกพใจดีกพออกแบบไม่ซับซ้อนมาดูวิธีทำครับเนี่ย วิธีทำก็วาดรูปสิครับนักเรียนดูครูนะครับวาดรูป ครูคิดแบบซื่อๆเลย มันมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย เชือกเส้นหนึ่ง เนี่ยครูวาดง่ายๆเลยเชือกเส้นนี้เนี่ยเชือกเส้นนี้ มันยาวทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดของเชือก เส้นนี้มันยาวทั้งหมด35ฟุต ก็คือตั้งแต่ต้นยันปลายใช่ไหมครับเนี่ยครับทั้งหมดเลยอ่ะ35ฟุตแค่นี้ครับหลักการดูครูสอนง่ายๆนะเชือกมันยาวทั้งหมด35ฟุตถูกไหมครับ ถูกแบ่งออกเป็น2เส้น แบ่งออกเป็น2เส้น ใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนสังเกตมันมีเส้นสั้น แล้วมันก็มีเส้นยาว แสดงว่าการแบ่ง2เส้นแบ่งไม่เท่ากันถ้าแบ่งเท่ากันง่ายมากหาร2ถูกไหมครับเนี่ยถ้าแบ่งเท่ากันหลักการแบ่งเท่าๆกันคือการหารใช่ไหมครับถ้าแบ่ง2เส้นเท่าๆกันหาร2ถ้าแบ่ง3เส้นเท่าๆกันคือหาร3การแบ่งเท่าๆกันเขาเรียกการหารตามหลักคณิตศาสตร์ป .6 หารก็คือการแบ่งเป็นเท่าๆกันแต่ข้อนี้โจทย์บอกว่าแบ่งเส้นสั้นเส้นยาวจึงใช้การหารไม่ได้ครูให้เทคนิคชัดเจนไหมครับ ถ้าเป็นการหารคือเขาจะบอกว่าแบ่ง2เส้นเท่าๆกันนักเรียนหารปั๊บเลยจบ แต่ข้อนี้บอกว่ามีเส้นสั้นกับเส้นยาวแสดงว่าแบ่งไม่เท่ากัน การแบ่งไม่เท่ากันใช้การหารไม่ได้ใช้การลบครับง่ายๆเลยครับเนี่ยดูครูนะแบ่งไม่เท่ากันใช่ไหมก็แบ่งเลยให้มันไม่เท่ากัน ครูเรียกตรงนี้ว่าเส้นสั้น ดูสีชมพูครูนักเรียน ครูเรียกตรงนี้ว่าเส้นสั้น ตรงนี้ให้มันเป็นเส้นสั้น ถึงสีชมพูตรงนี้เห็นไหมครับต่อมาเส้นยาวคือที่เหลือครับ ที่เหลือนับตรงนี้นับตั้งแต่ชมพูถึงตรงนี้เลย ครูเรียกตรงนี้ว่าเส้นยาว ชัดเจนไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเส้นสั้นเส้นยาวก็แบ่งไม่เท่ากันต่อมาครูไม่รู้หรอกว่าเส้นสั้นมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครูก็ให้มันเป็น x ครูไม่รู้ครูให้ความยาวของเส้นสั้นเป็น x ต่อไปความยาวของเส้นยาวล่ะ แบ่งเส้นสั้นเป็น x แล้วความยาวทั้งหมดมันคือ35เส้นยาวก็คือ35ลบ x ชัดเจนไหมครับเนี่ย ครูใช้สมการแบบซื่อๆเลยเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยเห็นไหมครับ ครูทำไมไม่เอา x ลบ35ครูตอบได้ เพราะว่า x เนี่ย มันสั้นไง ทันไหมครับมันสั้น ความยาวทั้งหมดมันคือยาวแม็กอะเต็มแม็กคือมันยาว35ถูกไหมครับถูกแบ่งออกไป x นักเรียนก็ต้องเอา35ลบ x ถึงจะถูกใช่ไหมครับแต่ x ลบ35ไม่ได้ก็คือเชือกเส้นหนึ่งถูกแบ่งเป็น2เส้นเส้นสั้นก็เป็น x เส้นยาวก็เป็น35ลบ x เพราะว่าเส้นยาวมันยาวเต็มที่ ทั้งหมดของมันอะคือ35แล้วถูกเอาออกไป x อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น35ลบ x ถูกไหมครับแต่ x ลบ35ไม่ได้เพราะว่าเส้น x มันเส้นสั้นใช่ไหมครับเอาเส้นสั้นลบเส้นยาวได้อย่างไรล่ะคิดง่ายๆถูกไหมครับ เราไม่รู้ว่าเส้นสั้นเป็นเท่าไหร่ก็ให้เส้นสั้นเป็น x ชัดเจนไหมครับเราไม่รู้ว่าเส้นยาวเป็นเท่าไหร่ก็ให้เส้นยาวเป็น35ลบ x เพราะเส้นยาวคือตัวถัดจากเส้นสั้นใช่ไหมครับ เราให้เส้นสั้นเป็น x ก่อนเส้นยาวก็คือ35ลบ x ชัดเจนไหมครับ ต่อมาครับ ได้แล้วเนาะนักเรียน มาเขียนรูปให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ เมื่อกี้ครูอธิบายยาวๆเนาะคราวนี้ครูอธิบายสั้นๆ ทั้งหมดมันยาว35ฟุต ใช่ไหมครับนักเรียนแบ่งเส้นสั้นประมาณนี้ ให้มันเป็น x ดังนั้นเส้นยาวก็คือ35ลบ x ก็คือเส้นยาว ก็จะได้เชือก2เส้นใช่ไหมครับโดยที่ ตรงนี้เป็นเส้นสั้น ตรงนี้เป็นเส้นยาว ชัดเจนไหมครับ ต่อมาครูผมจะตั้งสมการยังไง หลายๆคนตั้งสมการสวยมาก ครูชื่นชม นักเรียนตอบครูมาครูเห็นชัดเจนเลยตั้งสมการสวยมากครูยกนิ้วโป้งให้เลย เพราะว่าการคิดมันคิดได้หลายแบบใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนถามครูว่าผมคิดถูกไหมถูก 100% นักเรียนสมการอ่ะ เมื่อเราเก่งแล้วเราตั้งสมการยังไงมันก็ถูก แต่ข้อนี้สังเกตครับตัวแปรเดียวเท่านั้นนะนักเรียนไม่ใช่2ตัวแปร ตัวแปรเดียวเป็นสมการป .6 ครับ2ตัวแปรคือม.ต้นครูพูดชัดเจนเนาะดังนั้นใครจะบอกว่ากพออกม.ปลายไม่จริงครับเนี่ยข้อนี้ก็ป .6 อีกแล้วครูเฉลยมา3ข้อนี้ป .6 ล้วนเลยนะเนี่ยโอเคนะครับนักเรียนบอกเอาแล้วมีม.ต้นไหมครูมีเดี๋ยวครูทำให้ดูโอเคนะครับแต่ข้อนี้แค่ป .6 หลายๆคนตั้งสมการมาสวยแต่ครูครับทำไมครูถึงให้ดูคลิปครูเนาะครูมีวิธีการตั้งสมการง่ายโจทย์บอกว่าอะไร ย้อนไปที่โจทย์โจทย์บอกว่าอะไร ตรงนี้เลยโจทย์บอกว่า ดูครูตีกรอบนะ โจทย์บอกว่าเส้นสั้น ยาวเป็น2/5ของเส้นยาว ครูมาแล้วนะครับ โจทย์บอกว่า ครูพยายามจะสอนช้าๆให้ทุกคนเข้าใจลึกซึ้ง โจทย์บอกว่าเส้นสั้น ยาวเป็น2/5ของเส้นยาว โจทย์บอกชัดเจนมาก หลายๆคนก็ตั้งสมการสวยนักเรียนครูชื่นชมได้คำตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่ครูจะสอนเทคนิคการตั้งสมการง่ายๆดูครูนะครับโจทย์บอกเงื่อนไข หลายๆคนคิดออกมาแล้ว ไม่ได้ดูเงื่อนไขเนี่ยต้องดูเงื่อนไขโจทย์ด้วย โจทย์บอกว่าเส้นสั้นยาวเป็นเส้นยาวเป็น2/5ของเส้นยาวนั่นเองก็นี่เลยดูครูนะ เส้นสั้นเรากำหนดว่าเป็นตัว x ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอครูขยับนิดนึงเส้นสั้นเรากำหนดว่าเป็นตัว x ยาวเป็นไม่รู้เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับ2/5ก็คือเครื่องหมาย2/5ตรงตัวของคือคูณคูณก็ใส่วงเล็บเข้าไปคือการคูณใช่ไหมครับเส้นยาวคือ ครูสอนง่ายไหมครับ35ลบ x เสร็จแล้ว ตั้งสมการตรงเป๊ะ สำเร็จ เมื่อสำเร็จทุกอย่างก็ง่าย <laughs> ใช่ไหมครับนักเรียนบอกครูไม่ทำครูทำช้าจังครูสอนนะครับนักเรียนยิงข้อนี้ครูมองด้วยตาครูก็ตอบได้แล้วพูดจริงนักเรียนมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากอะไรเลยมันมองก็ตอบได้แล้วใช่ไหมครับแต่ยิงครูไม่ได้ต้องการมาโชว์ความเก่ง ครูไม่ต้องการมาโชว์ความรวดเร็วครูไม่ได้ต้องการมาโชว์ skill อะไรทั้งนั้น skill มันเป็นการพูดนะครับนักเรียน นักเรียนจะเอาอะไรกับครูใช่ไหมครับครูสอนหนังสือมา18 ปีนักเรียนครูไม่ได้บอกว่าครูเก่งเลยครูเห็นจนชินแล้ว ดังนั้นนักเรียนอยากเก่งไม่มีอะไรครับฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งครูไม่เคยบอกว่าครูเก่งนักเรียนแต่ครูพูดสิ่งหนึ่งครับครูสอนหนังสือมา18 ปีเนาะครูเห็นมากกว่านักเรียนนั่นเองคือครูอ่านซ้ำไปซ้ำมามาประมาณ18 ปีดังนั้นนักเรียนอยากเก่งก็ฝึกฝนบ่อยๆแต่ครู ไม่ได้มาโชว์ความเก่งอะไรทั้งนั้นครูมาสอนนักเรียนทุกคนครับให้มีความรู้เป้าประสงค์ของครูมีจุดเดียวครับคืออยากให้ทุกคนสอบผ่านกพ.ได้ง่ายๆเนาะ โอเคนะครับเข้าใจจุดประสงค์ของครูเนาะทำไมครูพยายามพูดถึงป .6 ป .6 ป .6 ครูพูดทำไมครูพูดอยากให้ทุกคนเข้าใจลึกซึ้งว่าอย่ากลัวเราต้องสู้ข้อสอบมันแค่ป .6 เด็กป .6 ยังทำได้เราเก่งกว่าอีกเราจบมาสูงกว่าใช่ไหมครับเราต้องทำได้สิครับโอเคนะครับแต่อย่าไปดูถูกป .6 เขานะครับเด็กป .6 สมัยนี้เรียนไม่ง่ายครับเรียนยากโอเคนะตั้งสมการเสร็จยังไงต่อ ก็เอาสมการมาแก้ครับครูสอนเทคนิคการแก้แล้วเนาะไปดูในกระดานสีชมพูนะครับ เราได้ออกมา x เท่ากับ2ส่วน5ของ35ลบ x ใช่ไหมครับ อันดับแรกนักเรียนวิธีการแก้สมการครับส่วนนี้เนาะต้องกำจัดมันอยู่ข้างล่างเนาะกำจัดง่ายๆนักเรียนเอา5ครับคูณตลอด มันคือเทคนิคการ กำจัดส่วนนะครับเอา5คูณตลอดทั้งสมการ ก็คูณตั้งแต่ x เลยใช่ ก็เป็น 5x ชัดเจนเนาะเนี่ยเอา5เข้าไปคูณต่อไปตัวหลังเดี๋ยวหลายๆคนงงครูเขียนก่อนก็เอา5เข้าไปคูณเอาไปคูณกับ2ส่วน5ตรงนี้เนาะ แล้วข้างหลังก็เป็น25ลบ x อย่างนี้เนาะ ครูขอโทษ35ลบ x ครูพูดให้ไวนิดนึงจริงๆมันไม่ได้ยากเนาะครูก็อยากให้ทุกคนสนุกเฉยๆครับ ตัดเพราะว่า5มันตัดกันได้ใช่ไหมครับบนล่างเฉียงเฉียงใช่ไหมครับก็คือเอา5ตัด5 5 1 5แม่5ตัด5 1 5ก็หมดไปก็จะเหลือสมการแนวตรงเท่านั้นใช่ไหมครับแนวตรงก็คือ 5x เป็นบรรทัดเดียวกัน เท่ากับ2แล้ววงเล็บ35ลบ x อย่างนี้ทันไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็กระจายเข้าวงเล็บครับ คือจัดรูปนั่นเองกระจายเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ด้านบนก็เป็น 5x เหมือนเดิม ด้านล่าง2คูณเข้าไปที่35กระจายเข้าไปคือกระจายเข้าไปคูณเนาะ2คูณ35ได้70ใช่ไหมครับ แล้ว2คูณลบ x ได้ลบ 2x แค่นี้ครับหันคูณเนาะเนี่ยกระจายเข้าไปคือกระจายเข้าไปคูณนะครับ2คูณ35ได้70แล้วก็2คูณลบ x ได้ลบ 2x เสร็จแล้ว แล้วเอาสมการตรงเนี้ยมาต่อครับ ครูไปต่อนะ ตรงนี้ ต่อไปเราเป็น เราได้ตรงนี้แล้วเนาะ 5x 5x เท่ากับ70ลบ 2x เนาะครูเอามาต่อนะครับจากนั้นนักเรียนทำตัวแปรให้อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรเนาะครูสอนเทคนิคนี้ไว้ในกระดานชมพูอยู่แล้ว 5x อยู่ฝั่งนี้ก็ย้าย 2x มา 2x มันลบอยู่ก็ย้ายมาบวกก็เป็น 2x เท่ากับ70เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันด้านหน้า5บวก2ก็ได้7 7x เท่ากับ70แก้สมการ x เท่ากับ70หาร7ใช่ไหมครับ x ก็เท่ากับ70เป็น 70 x คือ10โจทย์ถามอะไรเนี่ยดูความใจดีของกพ.
โจทย์กพ ถามเส้นสั้น โจทย์กพถามเส้นสั้น เนาะเส้นสั้นก็คืออะไรนั่นเองก็คือ x นั่นเองเพราะเรากำหนดให้ x เป็นเส้นสั้นใช่ไหมครับกพถามตรงเลยคุณได้ออกมาคุณได้คำตอบเลยคุณกำหนดเส้นสั้นเป็น x ได้ x ออกมาตอบเลยถูกไหมครับกพนี่คือความใจดีครับกพถามเส้นสั้นดังนั้นเส้นสั้นก็ตอบเลย ง่ายเลยครับตอบ10ฟุตใช่ไหม นี่คือความใจดีของกพถ้าเขาไม่ใจดีเขาจะให้เราคิดอีก step หนึ่งเขาจะถามเส้นยาว เห็นไหมครับ เราแล้วก็จะให้ choice หลอกเป็นเส้นสั้น ถ้ากพจะใจร้ายจะถามเส้นยาวแล้วให้ choice หลอกเป็นเส้นสั้นนักเรียนได้ออกมา10นักเรียนตอบเลยถูกไหมครับแต่สมมติเขาถามเส้นยาวถ้าเขาใจร้ายเส้นยาวนักเรียนต้องมาคิดต่อ เส้นยาวคือ35ลบ x ใช่ไหมครับจำได้เนาะที่เรากำหนด ดังนั้นเส้นยาวจะยาว35ลบ x คือ10เส้นยาวจะ ครูเท่ากับเลยละกันเส้นยาวจะยาวเท่ากับ25ถ้าถามเส้นยาวจะตอบ25ถ้าถามเส้นสั้น จะตอบ10ข้อสอบกพข้อนี้เขาเลือกถามเส้นสั้นตอบ10ครับใครตอบ10ก็ได้คะแนนนี่คือความใจดี ถ้ากพจะใจร้ายหลายๆคนชอบบอกข้อสอบกพชอบออกให้ยากถ้าเขาให้ยากจริงสังเกตข้อนี้ครับเขาต้องถามเส้นยาว เส้นยาวนักเรียนต้องคิดอีกตลบหนึ่งก็คือเอา35ลบ x ถูกไหมครับแล้วตอบ25แต่ข้อสอบกพถามเส้นสั้น ก็คือคุณคิดออกได้ออกมาตอบเลยชัดเจนเนาะนักเรียนครูอธิบายทุกอย่างแล้วหวังว่าทุกคนคงไม่ได้กลัวข้อสอบกพเขาใจดีนักเรียนแค่นักเรียนอ่านพื้นฐานดีๆนักเรียนก็จะทำข้อสอบได้โอเคนะครับพยายามดูคลิปครูให้หมด ทั้งหมดเลยที่ครูสอนใน playlist นักเรียนไล่ดูนักเรียนจะมีความมั่นใจในการสอบกพและต่อไปนักเรียนจะไม่กลัวครูสอนทุกวิชาเลยนะ นักเรียนลองเข้าไปดูครับครูแนะนำทุกๆอย่างเทคนิคทั้งหมดเลยแบบไม่กักไปเรียนกันครับนักเรียน